ซึ่งเปิดเรื่องมานะครับ ทั้งสามคนก็ทำทรงงงตรงที่ไปทำโยคะกลางทุ่งน้ำทุ่งนาทุ่งมหาสารคามนี่แหละครับ ก็คือทำกลางในน้ำทั้งหมดสามคนบรรจงไม่ได้เน้นท่าสวย พอเสร็จสรรพก็กลับมาขึ้นรถนะครับ โดยทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เดินทางไปบ้านของอากิระต่อกันนะครับผม เป็นเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงบ้านของอากิระ และแล้วไม่แล้วหรือนะครับ ในระหว่างทางก็ได้เกิดเหตุประสบภัยใจกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาพระมหาปู่มุนีนะครับ ก็คือได้มีรถตู้เนี่ยก็คือได้พลิกคว่ำ จากนั้นก็ได้ถูกซอมบี้เนี่ยขยี้หัวใจ อากิระเราจึงอาสาเป็นสว่างกตัญญูนะครับ ก็คือช่วยชาติกู้โลกกู้ภัยจากซอมบี้นะครับ เลยอาสาจะไปช่วยกับคนที่ติดในรถบรรทุกนะครับผม แต่ในระหว่างนั้นเองนะครับ ซามูไรก็ได้มาโชว์ skill พร้อมกับตะคริวไม่ขึ้นขานะครับ ก็คือฟาดที่หลังหัวคือหัวซอมบี้เนี่ยขาดครึ่งท่อน ผู้หญิงคนนี้ที่มีลักษณะผมยาวสีทองอย่างกับซูเปอร์ชาวไซย่า god ในตำนานนะครับ ที่ชื่อว่าเบียทริกเนี่ยเป็นชาวเยอรมันนะครับ ที่มาจากเยอรมันแล้วก็ย้ายมาสู่ญี่ปุ่น เพราะว่าเขาต้องการชอบกินซูชิ หนำซ้ำยังก็คือยังมีความชอบที่ต้องการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับผม พอเบียทริกเนี่ยก็คือแนะนำตัวเองเสร็จปุ๊บก็จะขอร้องให้พวกอากิระเนี่ยช่วยเหลือก็คือเขาต้องการนำปลาพวกเนี่ยไปส่งกับร้านซูชิ ถ้าปลาไม่ทันเวลาการส่งก็คือปลาจะเน่าเสีย แล้วก็จะถูกซอมบี้ที่อยู่ในรถตู้เนี่ยกัดกินไปจนหมดนะครับผม อากิระเราจึงเห็นใจเนี่ยก็คือจะนำปลาไปส่งที่ร้านซูชิ โดยนำปลาพวกเนี่ยไปใส่ในหลังรถของอากิระนะครับ ทั้งสี่คนได้เดินทางมาในตามซอกตามซอยนะครับ ก็คือทางแรกคือเดินอย่างปราดเปรียวสง่างามไม่มีซอมบี้ แต่พอมาแยกที่สองสยองชิบหายนะครับ ก็คือซอมบี้เต็มแยกเต็มซอยเลยทีนี้มึง และทั้งสี่คนก็จึงจะมีแผนนะครับ โดยจะให้อากิระกับเบียทริกเนี่ยเป็นตัวล่อคือเป็นตัวแท้งล่อซอมบี้ให้มาติดกับดัก ส่วนเคนหมวยเนี่ยก็คือจะเอารถยนต์มากั้นไว้ไม่ให้ซอมบี้มา แล้วก็จะเราก็จะเผาซอมบี้ให้เป็นลาบกองนะครับ แต่พอมาถึงหน้างานจริงๆนะครับ ก็คือไฟไม่ติดจุดไม่ได้ก็คือซอมบี้มาเต็มยิ่งกว่าเดิมคูณสองอลังการงานสร้างยิ่งกว่ามาเลือกตั้งอีกนะครับ ซึ่งการที่เบียทริกเนี่ยเห็นซอมบี้เนี่ยมาชุมนุมเลือกตั้งเยอะขนาดนี้ก็ดีใจ เอ้ยไม่ใช่นะครับ ก็เสียใจน้ำตาเล็ด ซึ่งอากิระก็ให้กำลังใจว่าสู้ต้องสู้ให้ตาย เรื่องถอยเป็นเรื่องของเกียร์ อา หรือมาเสียงเกียร์ อา นี่แหละครับ หลังจากที่อากิระให้ขวัญกำลังใจเบียทริกแล้ว การให้กำลังใจในครั้งนี้ก็จะเป็นชนวนให้เบียทริกเนี่ยมีความที่อยากจะสู้ขึ้นมานะครับผม ซึ่งกูก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี ระหว่างอากิระกับเซนทิก skill แต่ละตัวคือแม่ไม้มวยไทยลีลาดีชิบหายเลย ต้องบอกให้ปราดเปรื่องนะครับว่าอากิระเราเนี่ยก็คือสายโซโล่ก็คือตัวเปิดพระนครเอาง่ายๆส่วนเบียทิกเนี่ยก็คือเป็นสายโซโล่โดยดาบของพี่แกเนี่ยก็คือมีดาบแค่หนึ่งเล่มแต่เล่มเนี่ยยาวเป็นกิโลไอ้เหี้ยนึกว่ายาวเป็นหางขบวนวัดเถอะจริงๆก็คือตวัดทีกูนึกว่าหางเรือ และปิดท้ายไม่ปิดหน้าตามด้วยเคนหมวยนะครับก็คือเคลี้ยงระเบิดเปิดใส่กันกระหน่ำในซอมบี้นะครับก็คือเคลี้ยงหมดไม่สนลูกใครซอมบี้ไอ้พวกนี้ก็ถูกเผาเป็นเถ้าธุลีนะครับก็คือเรียบร้อย ก็คือเผาให้ระเบิดเผาผลาญผีให้ขนาดนี้ก็คือเมนไม่ต้องแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสงครามร้อนก็คือนึกว่างานกาชาด และแล้วทั้งสี่คนก็ได้เอาปลาเนี่ยไปส่งที่ร้านซูชิเรียบร้อยครับ ซึ่งอาป่าแกเนี่ยก็ถูกใจนะครับว่าปลามาถึงสดใหม่ ยังเจ๋งอยู่เลยเลยเลี้ยงเบียร์สักลังหนึ่งนะครับ และในเช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็เดินทางต่อนะครับแต่ปรากฏว่าแดดนี่ร้อนจัดนึกว่าแผงโซลาร์เซลล์ร้อยเท่านะครับมาจ่อหน้า ซึ่งแต่ละคนก็เดินทางไปก็เหงื่อไหลไคลย้อยกันนะครับต้องการที่จะอาบน้ำ ซึ่งในตอนนั้นเองก็คืออากิระเราอารมณ์ไหนไม่รู้นะครับก็คืออารมณ์มันพาไปเลยไปถามชิซุกะว่า คิดเห็นอย่างไรกับความรักคนรักอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งชิซุกะกูก็ตอบกลับมาเลยครับว่า เอาเวลาไปฝึกพัฒนาตัวเองดีกว่านะครับโอ้โหเจ็บจี๊ดซิดซีดเรียกพี่ และเมื่อทั้งสี่คนเนี่ยก็คือเตรียมตัวไปลงบ่อ แต่แช่ออนเซ็นได้ไม่นานกูนึกว่าแช่โรลออนก็คือซอมบี้เต็มผึ่มเลยนะครับ และอากิระก็ได้พาเพื่อนเนี่ยก็คืออพยพยบหนีกันไป และทั้งสี่คนก็ได้พามานอนที่หน้าผานะครับโดยซอมบี้เนี่ยก็เข้าไม่ถึงปีนไม่ได้หรอก บอกแค่นี้ถ้ามึงปีนได้กูนึกว่าใยแมงมุมไอ้เหี้ย ซึ่งในตอนนั้นเองอากิระเราเนี่ยก็คือได้ตื่นออกมาเยี่ยวกลางดึกนะครับก็เลยไปเยี่ยวที่ป่าแต่ไปเจอออนเซ็นที่แท้ทรูนะครับ อากิระเลยตัดสินใจเล่นน้ำแต่บังเอิญว่าไปเจอชิซุกะที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องของโดเรมอนนะครับนั่นมันคนละเรื่อง ชิซุกะกับอากิระเราก็ได้คุยกันนะครับอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินไป และในตอนนั้นเองชิซุกะก็ได้เอ่ยปากขอโทษ ที่พูดไม่ดีก่อนหน้านี้กับอากิระไปนะครับแต่อากิระเราก็ไม่ได้สนใจสบายบือนะครับ ก็คือเป็นคนดีไม่ซีเรียสแต่กินซีเรียลตอนเช้านะครับ แต่ในระหว่างนั้นเองชิซุกะดันสารภาพชอบอากิระทางอ้อมไปนะครับว่า อยากเจอคนที่ซื่อสัตย์นะครับซึ่งอากิระก็รู้เลยว่าเป็นตัวเองนะครับที่ออกจะเป็นคนซื่อๆนะครับ แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีสองตัวบาทแต่ไม่ใช่บาทพระนะครับมาขัดจังหวะ ซึ่ง ไอ้เคนหมวยกับเบียทิกเนี่ยก็ได้โดดน้ำลงไปเล่นด้วยกันนะครับมีครบเครื่องมาครบตี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแช่น้ำออนเซ็นหรือโรลออนกัน ซึ่งสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรต่อนั้นก็รอติดตามชมกันในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ